สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sa Car Review ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับโลกแห่งยานยนต์และยานพาหนะทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถบ้านมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่เครื่องบินโดยเราจะเน้นการรีวิวที่ละเอียด เจาะลึกทุกมุมทั้งสเปคฟีเจอร์และการใช้งานจริงเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจเลือกใช้ วันนี้เราขอพาทุกท่านไปสัมผัสกับหนึ่งในเครื่องบินโดยสารที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลก และรุ่นล่าสุดของปี 2025 นั่นก็คือ Airbus A320 รุ่นปรับปรุงใหม่ที่มากับเทคโนโลยีล้ำสมัยการประหยัดพลังงานและความสะดวกสบายที่เหนือระดับ Airbus A320 ปี 2025 เป็นเครื่องบินโดยสารขนาดกลางที่ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านประสิทธิภาพการบิน เทคโนโลยีที่ใช้และการออกแบบภายในห้องโดยสารให้ตอบโจทย์ทั้งสายการบินและผู้โดยสารในยุคใหม่ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ช่วยให้การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง 15%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าซึ่งไม่เพียงช่วยลดต้นทุนในการบิน แต่ยังลดการปล่อยมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เครื่องยนต์ที่เลือกใช้ในรุ่นปี 2025 คือ Pratt & Whitney PW1100GJM หรือ CFM International LEAP 1A ขึ้นอยู่กับการเลือกของสายการบิน ซึ่งทั้งสองแบบต่างก็เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีเสียงเบาและเชื่อถือได้ในระดับสูง ในด้านการออกแบบห้องโดยสาร Airbus A320 ปี 2025 ยังคงมาตรฐาน Airspace Cabin ที่เน้นความรู้สึกโปร่งสบายและความเงียบระหว่างการบิน เพิ่มไฟ LED แบบ Ambient Lighting ที่สามารถปรับสีได้ตามช่วงเวลาการบิน ช่วยลดอาการเจ็ตแลกและเพิ่มความผ่อนคลายแก่ผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะที่กว้างขึ้น ทำให้ผู้โดยสารสามารถนำกระเป๋าขึ้นเครื่องได้มากขึ้นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เก็บของ จำนวนที่นั่งใน Airbus A320 ปี 2025 ยังคงอยู่ในช่วง 140-180 ที่นั่งตามการออกแบบภายในของแต่ละสายการบิน โดยมีตัวเลือกการจัดเรียงที่นั่งที่หลากหลาย ทั้งแบบคลาสเดียวและแบบ 2 คลาส เช่นชั้นธุรกิจและชั้นประหยัดที่นั่งรุ่นใหม่ยังได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่วางขากว้างขึ้น แม้ในคลาสประหยัดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายระหว่างการเดินทางระยะกลางหรือระยะไกล ในด้านระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีในการบิน Airbus A320 รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับระบบ Fly-by-Wire รุ่นปรับปรุงที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นักบินสามารถรับข้อมูลและควบคุมระบบต่างๆ ได้ผ่านหน้าจอสัมผัสที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้งานง่ายกว่าเดิม อีกทั้งยังมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าอัตโนมัติและระบบนำทางที่แม่นยำขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการปรับปรุงซอฟต์แวร์การบินให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น Airbus A320 ปี 2025 ยังมุ่งเน้นด้านความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาและรีไซเคิลได้ในกระบวนการผลิต ทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาลง ส่งผลให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงและปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงมากกว่าเดิม นอกจากนี้ยังสามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงชนิดยั่งยืนหรือ SAF ได้ในสัดส่วนที่สูงขึ้นซึ่งเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินที่มุ่งสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อีกจุดเด่นของ Airbus A320 ปี 2025 คือความสามารถในการบินในเส้นทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางภายในประเทศ เส้นทางระหว่างประเทศ หรือแม้กระทั่งเส้นทางข้ามภูมิภาค ด้วยระยะทางการบินสูงสุดที่มากกว่า 6,500 กิโลเมตร ทำให้สายการบินสามารถขยายเส้นทางบินได้มากขึ้นโดยไม่ต้องเพิ่มเครื่องบินขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการปฏิบัติการและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับธุรกิจการบิน ความเงียบและความนุ่มนวลของการบินใน A320 รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ผู้โดยสารหลายคนให้ความชื่นชอบ เสียงจากเครื่องยนต์ที่เบาลงอย่างชัดเจน การควบคุมแรงสั่นสะเทือนที่ดีเยี่ยม และระบบกันกระแทกของล้อเมื่อเครื่องแตะพื้น ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายตลอดการเดินทาง สำหรับสายการบินที่เลือกใช้ Airbus A320 ปี 2025 ยังได้รับประโยชน์จากระบบการดูแลรักษาที่ง่ายขึ้น ด้วยระบบตรวจสอบสภาพเครื่องบินแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้ทีมช่างสามารถวินิจฉัยและซ่อมแซมปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาที่เครื่องจอดรอซ่อม และเพิ่มเวลาการให้บริการบนอากาศทำให้เกิดประสิทธิภาพในเชิงธุรกิจอย่างชัดเจน โดยรวมแล้ว Airbus A320 ปี 2025 ถือเป็นการพัฒนาที่ตอบโจทย์ทั้งผู้โดยสาร สายการบินและสิ่งแวดล้อมได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยความสะดวกสบายเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยหรือการบริหารต้นทุนการบิน ด้วยคุณสมบัติที่กล่าวมาทั้งหมด จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ถึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของสายการบินทั่วโลก หากคุณชื่นชอบการรีวิวแบบละเอียดเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SA Car Review เพื่อรับชมเนื้อหาดีหาดีเกี่ยวกับรถยนต์เครื่องบินและยานพาหนะทุกประเภทก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ